สวัสดีค่ะ พบกับพี่นกอีกแล้วช่อง Nok&Joe ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สาวๆ น้องๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าอาทั้งหลาย คิดถึงพี่นกหรือเปล่าคะ ห่างหายไปนานช่วงนี้พี่นกก็นี่ตั้งแต่ช่วงจะใกล้เทศกาลปีใหม่เนี่ยพี่นกไม่ว่างเลย ทุกวันต้องมีแบบกิจกรรมทำต้องออกนอกบ้านทุกวันเลย จะทำคอนเทนต์เตรียมเอาไว้ก็ยังไม่ได้ทำเลยยังไม่มีเวลา วันนี้ก็เลยจะมาเปิดคุยกัน topic สั้นๆหน่อย ก็คือคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงคนทางบ้าน ที่ตอนนี้โควิดมาอีกรอบแล้ว ก็อยากให้น้องๆทุกคนดูแลตัวเองสำหรับสิงคโปร์ก็ตอนนี้เรา ตัววัคซีนมาถึงแล้ว แต่กำลังจะเริ่มฉีดให้กับกลุ่มคนที่มีความเสี่ยง ก่อน แล้วก็ทยอยทยอยไปทุกคน พี่นกก็ได้ฉีดฟรีทุกคนได้ฉีดฟรีที่นี่ ก็ ตอนนี้ก็ห่วงอะห่วงประเทศไทยมากห่วงแม่พี่นกด้วย เพราะว่าอยู่ใกล้เคียงกับจังหวัดที่แบบ แถบนั้นด้วยอะ มันน่ากลัวมาก ที่นี่เราก็ยังใส่หน้ากากใส่อะไรแบบ ต้องระวังเหมือนเดิมอะไปไหนก็ต้องเช็คอิน ต้องแบบล้างมือ พี่นกก็ยังพกแอลกอฮอล์เจล พี่นกก็ยังใส่หน้ากาก เพราะว่าหน้ากากนี่คือใครก็แม้ถ้าถ่ายรูปอะถอดถ่ายรูปยังไม่ได้เลยอะ ก็คือลำบากก็ต้องดูแลตัวเอง ขอให้เคร่งครัดหน่อย มันก็จะดีขึ้น เพราะรู้สึกว่ารอบนี้จะมาแรงกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยอะ ก็วันนี้ก็จะมาคุยอะไรดีอะไม่มี topic ไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าก็คุยกันเรื่อยๆ เอาเป็นว่าพี่นกก็เอ๊ะเรื่องอะไรนะวันนั้นพี่นกคุย อ๋อมีน้องๆหลายคนพอดี message หาพี่นกที่ Messenger ที่ Facebook ที่เพจของพี่นกอ่ะ ก็ปรึกษานู่นปรึกษานี่ก็ยังเป็นแบบเคสเดิมๆ ซึ่งแบบพี่นกก็ยังเตือนน้องๆเหมือนเดิม ขอให้ระวังนะคะ เพราะว่าพี่นกก็ยังเชื่อว่า น้องๆหลายคนส่งมาว่าเนี่ยผู้ชายสิงคโปร์จีบ คนนั้นจีบ พอพี่นกดูรูปปุ๊บ พี่นกคิดในใจเลยว่าเป็น scammer แน่นอนเป็นพวกที่มาแบบ หลอกเงินแน่นอนอ่ะ คือมันรูปอ่ะเราก็รู้แล้วว่ามัน fake อ่ะ มันไม่ใช่รูปมันถ่ายออกแบบเหมือนในแบบ มันหล่อเกินความเป็นจริง เพราะว่าบรรยากาศข้างหลังภูมิทัศน์หรือรูปหน้าของคนเนี่ยมองก็รู้ว่าไม่ใช่คนสิงคโปร์ ก็จะเตือนน้องๆให้ระวัง ระวังคือหมายถึงว่าเขาจะส่งอะไรมาให้เนี่ย มันจะมาเหมือนเดิมใน pattern ของน้องๆที่ถามพี่นกเขาจะส่งของมาให้หนูหนูจะทำยังไง รับบอกเขาแค่คำเดียวว่าไม่มีตังจ่ายค่าภาษีไม่มีตังค่าจ่ายปลายทางถ้าอยากจะให้ส่งมา แต่ไม่มีเงินให้เพราะฉันไม่มีตังค์แค่นั้นแต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่เข้าท่าบล็อกไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องสนใจเพราะพวกนี้คืออากาศไม่มีตัวตนเราอยู่บ้านเราเราไม่ต้องกลัวสิ่งที่มัน ไม่มีมันจับต้องไม่ได้มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเราคุยกับเขาอ่ะ อย่างมีสติไม่ต้องไปกลัว เขาไม่ชอบก็ช่างเขาไม่ต้องไปกลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบถ้าเราพูดแบบนี้ไม่ดี จะสวยไหมเขาจะคิดยังไงไม่ต้องสนใจ เอาตัวเราเป็นที่ตั้งเราคิดว่าเขาอ่ะเป็นสิ่งที่น่ากลัวไม่ปลอดภัยสำหรับเราอย่างเงี้ย เราก็จะคุยได้นานๆมีอะไรก็คุยบอกไปตรงๆพูดไปตรงๆไม่ต้องสนใจ ถ้าไม่ดีก็เลิกเลิกก็คุยใหม่เยอะแยะคนมากมายอย่าไปกลัวค่ะอย่าไปกลัวถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปรับสายไม่ต้องไปคุย ถ้าคิดจะคุยไม่ต้องคุยเลยจบแค่นั้นเอง ก็หลายเคสนะที่มาแล้วก็มาปรึกษาแล้วก็หายไปเลยเพราะพี่นกก็เตือนว่ามันอาจจะเป็นหลอกเงินนะก็เจอกันเยอะอ่ะ พี่นกก็เห็นเพราะว่าช่วงนี้พี่นกเชื่อว่าโควิดอ่ะคงมีหลายคนที่แบบมันไม่มีตังค์ไม่มีเงินก็เริ่มมาหาสาวๆเริ่มหาดูว่าพอจะมีสักนิดสักหน่อยก็เอาอ่ะ1,000 2,000 3,000แล้วส่งมาแบบบางทีบางครั้งแบบ หวานซะจนที่ว่ามันโอเวอร์เกินไปอ่ะเจอกันปุ๊บจะให้ของเจอกันปุ๊บจะอย่างนั้นจะอย่างนี้จะขอแต่งงานซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็พี่นกมีอะไรอีกอ่ะ โอ้ปีแล้วนะที่พี่นกไม่ได้กลับบ้านคิดถึงบ้านมาก ถ้าเกิดว่าดูแล้วถ้าเกิดว่าก็ฉีดวัคซีนได้ก็ยังไม่รู้เลยประเทศไทยจะเข้าได้ไหมคือถ้าฉีดได้อ่ะหมายความว่าดูให้คนอื่นเขาฉีดก่อนนะพี่นกก็กลัวถ้าฉีดเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราสามารถจะเดินทางหรือไปยังไงได้ห่วง ตอนนี้คือห่วงแม่ พี่นกก็เดี๋ยวจะเตรียมทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะก็ อยากได้คอนเทนต์แบบไหนอยากให้พี่นกพูดคุยอะไรก็ ที่เป็นแฟนคลับพี่นกจริงๆ FC พี่นกจริงๆก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยเพราะบางทีพี่นกก็ไม่รู้ว่าน้องอยากคุยกับพี่นกเรื่องอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้ปรึกษาได้จากพี่ใหญ่ที่มีประสบการณ์ แล้วเดี๋ยวจะหามาเรื่อยๆว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมาฝากน้องๆอีกนะจ๊ะถ้ายังไงพี่นกก็คงต้องจบคลิปไปแค่นี้ก่อนยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้พี่นกไปก่อนนะคะบ๊ายบาย